สวัสดีครับ
สวัสดีครับยนวันนี้พี่จะมาเล่นขายของ
ขายอะไรครับพี่เปา
ขาย หายให้คิตตี้นั่นเอง
ไหน อู้ขายแฮมเบอร์เกอร์ นี่ครับลูกค้าเขาครับ นี่ครับ เออเดี๋ยวไป นี่ครับลูกค้าเขา
ดักเหม็น
นี่ เอาขายขายขาย
ขายขายใครจะมาซื้อ
ขายเฮ้ย
อย่าไปหอมน้องเด้อแน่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 
เฮ้ยขาย นี่คือลูกค้าเขาครับ
ไปเลยดักเหม็น
อย่าไปหอมน้อง
จะซื้ออะไรครับ จะซื้ออะไรครับ
ไม่ให้หอมน้อง
ซื้ออะไร เอาขายขายคิตตี้จะเอาจะเอาฮอทดอกครับพี่เปา
ฮอทดอกเนี่ยเหรอ
เออ
รู้จักได้ไงฮอทดอกอ่ะ
เออ นี่ครับฮอทดอกเออนี่นี่นี่ครับทำอ่าเอากินอ้ำอ้ำอ้ำอุ้ยอร่อยจังเลยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ
อยากกินอะไรต่อ อยากกินอะไรต่อคิตตี้
คิตตี้อยากกินอะไรถามน้องสิ
อยาก
แฮมเบอร์เกอร์ได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ทำให้ได้ได้เลยได้เลย
ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวลุยครับ เดี๋ยวลุยซอสตรงนี้ให้เป็นกลุ่มวงวง
โอเค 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 เอาพี่เปาพี่เปาพี่เปาขาย เอาพี่เปาขายอะไร เอาให้น้องกินอ้ำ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 อุ้ยขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะพี่เปา
ไม่ต้องจ่ายเงินให้ฟรีเลย
ทำไมให้ฟรีคะ
ไม่ต้องจ่ายเงินอะไร
เออโอเค โอเค
ให้ฟรีๆเลย
ไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้าคิตตี้
ไปแล้วค่ะฝากกดติดตามช่องพี่เปาด้วยนะคะ
เอากินอะไรยังไม่กินเลย
อ่ะอ่ะกิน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 เสร็จค่อยนี่อ๋อโอเค โอเค
ใส่ซอสไปตรงนี้
อ่ะโอเค
ทำกินคู่กับซอส
อ่ะโอเคค่ะได้ค่ะ
กินหมดแล้ว
อ้ำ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 อ่ะฝากกดติดตามอะไรคะ ช่องอะไรคะ
ช่องเราด้วยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
เออ คิตตี้.